10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดศรีสุวรรณค่ะ เป็นแหล่งรวมอาหารของพื้นบ้านชาวกะเหรี่ยงนี่เองค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารการกินของชาวกะเหรี่ยงค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บ้านยายชูช่อผู้รู้เกี่ยวกับอาหารของกะเหรี่ยงค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปพบกับคุณยายชูช่อค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยายคะเมื่อกี้เนี่ยเราไปวัดมาค่ะ แล้วก็ เจออาหารที่ ถวายเพลพระค่ะ แล้วเราก็เจอซุปหนึ่ง เป็นมีข้าวด้วย แล้วก็มีหน่อไม้ แล้วก็มีใบเขียวๆด้วยค่ะ เรียกว่าซุปอะไรคะ
แกงเปิดค่ะ แกงตากระโปะ เต้ตากระโปะ
ค่ะ ช่วยยายช่วยสอนวิธีทำให้พวกหนูหน่อยได้ไหมคะ
แกงได้เลยไม่ต้องเอาเครื่องแกงใช่ไหม จะเอาเครื่องแกงป่ะ
เอาค่ะ
ถ้าไม่เอาเครื่องแกงก็ จะบอกง่ายๆนะ
เอาง่ายๆก็ได้ค่ะ
มีหน่อไม้มันต้มหน่อไม้ก็เอาข้าวแช่ข้าวสารก็มาตามแล้วก็มาใส่พริก แกงนะแล้วก็มาใส่หมู นั่นแหละตามก็ใส่ใบเมลักสุกก็ใส่ใบเมลักใบเขียวๆกับใบเมลัก ขาดใบเมลักไม่ได้
ค่ะถ้างั้นเราไปซื้อวัตถุดิบกันเลยค่ะ
เย่
หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบครบแล้ว เรามาเริ่มทำพริกแกงกันเลยค่ะ โดยจะมีวัตถุดิบดังนี้ อย่างแรก ใส่พริกลงครกค่ะ ตามด้วยตะไคร้ ข่า ผิวมะกรูด ลูกมะแหลก และกระเทียม จากนั้นตำให้แหลก เมื่อตำแหลกแล้ว ใส่กะปิมอญ ตามด้วยขมิ้น เมื่อเข้ากันแล้ว จึงตักขึ้นมาจากครก พร้อมทำแกงได้เลยค่ะ ในส่วนแกง จะมีวัตถุดิบดังนี้ นำพริกแกงใส่ลงไปในน้ำต้มกระดูกหมู ตามด้วยซี่โครงหมูต้มสุก ข้าวสารตำ หน่อไม้ จากนั้นนำไปตั้งเตาและคอยคนเพื่อไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อ เมื่อแกงสุกแล้ว ใส่ใบแมงลักและตักทานได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บ้านป้ามายุอ่องซึ่งเป็นผู้รู้เกี่ยวกับการทำทองโยกะเหรี่ยงนี่เองค่ะ
อย่างแรกนำงาคั่วสุกใส่ลงไปในครก ตำให้ละเอียด เมื่อตำละเอียดแล้ว ตักขึ้นมาบางส่วน จากนั้นนำข้าวเหนียวนึ่งสุกใส่ลงไปในครก ตำให้เข้ากับงา ในระหว่างตำ ต้องคอยพลิกข้าวเหนียวและโรยงาไปเรื่อยๆ เมื่อตำจนข้าวเหนียวกับงาเข้ากันแล้ว ก็จะนำใส่ถาด ในระหว่างที่ทองโยะยังร้อนอยู่ เราก็จะมาปั้นทองโยะเป็นก้อนขนาดเท่าๆกัน แล้วนำมากดให้เป็นแผ่นๆ จากนั้นก็จะนำไปวางไว้บนใบตอง เท่านี้เราก็จะได้ทองโยะขนมขึ้นชื่อของชาวกะเหรี่ยงแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้เราก็ได้รู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารการกินของชาวกะเหรี่ยงไปแล้ว ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงอยากให้ทุกคนรักษาและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยงเพื่อให้รุ่นต่อไปนะคะ ได้สืบทอดค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากฝากให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์และรักษาให้สืบต่อไปค่ะ
ท้ายนี้นะคะ เราขอฝากคำว่า ถ้าชาติใดไม่มีวัฒนธรรมชาตินั้นก็จะสูญสิ้นไปค่ะบ๊ายบาย
ถ้าชาติใดไม่มีวัฒนธรรมชาตินั้นก็จะสูญสิ้นไปค่ะ